ทายสายพันธุ์หมาจากอีโมจิ
ฮะ
สัญญาณหวอตัว บี หนังสือ
มันมีสมุดสมุดหรือหนังสือนั่นน่ะ
ยากนะเนี่ย
ยากนะเนี่ย
Book หนังสือ French Bulldog
ไซเรนตัวบีฉลาด Border Collie
ไซเรนไซบีเรียน
ไซบีเรียน
อ๋อไซบีเรียนเหรอ
อ่าไซไซบีเรียน
ออกโกฟุตบอล
ผมเห็นราวตากผ้า ไอ้นี่ผู้หญิงเต้นระบำ
บอลเต้นหมาเลยมีคำว่าเต้นวะข้ามได้ไหมนี่ยากอ่ะ
โกลเด้น
โกโกลเด้นเหรอ
โก Golden Retriever
โกโกเด้นนะ เอากันอย่างนี้เลยเนาะ
บายบิกินี่คืออะไรวะ
มือ two piece door
ในรูปนี้ประตูดอเหรอลาบราดอร์เหรอ
บายนี่บายบิกินี่
บายบิกินี่ประตู
ลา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 บราดอร์ยากจังวะ
ลา <laughs> ลาบราดอร์เหรอ
ลาบราดอร์
อ๋อ bye bye ลาลาบาดอร์
สีฟ้าและหมามีชื่อชื่อฟ้าด้วยเหรอเอาข้ามก่อนก็ได้
เอ่อ blue heart dog
สีฟ้า
หัวใจสีฟ้ามาหนึ่งตัว
สีฟ้าหมาสีฟ้าสติ๊ด
bulldog
บูลด็อก
ฟ้าบูบูลด็อกเหรอ
บูบูลด็อก
ข่าวคาวาเลีย
วัวกับครู
ไอ้นี่วัวหรือควายเนี่ย
เอ่อวัวกับคุณครูเหรอ
โค
บัวลงมอมอกูก็ต้องสอน
มอมอทิส
มอทีสโคตรยากเลย
มอทิส
มอมอทิส
ข้ามข้ามปวดหัวแล้ว
เอ่อผึ้งกับ girl บี
ผึ้งกับเด็กบีเวอร์
บีไม่ใช่บีเวอร์
อันนี้ผึ้งใช่ไหมหน้าเด็กอีกแล้วผึ้งภาษาอังกฤษเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ยชิบหายแล้วเนี่ย
ผึ้งกับเด็กผู้หญิง
บีเกิลบีเกิล
beagle beagle beagle
ผึ้งบีเกิล
โดนัทโด
โดนัทตาลาย man
โดนัสตะลายผู้ชาย
โดนัทโดโดเบอร์แมนปะ
โดโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> ดับเบิลแมน
โดเบียนเบอร์โดเบอร์แมน
โดเบอร์แมนเก่งนะเนี่ยคนคิดเนี่ย
โดเบอร์แมน
เอ่อเอกสารเอกสารมิ้วไพ่หลังอาน
กระดาษกับนมบางบางนิ้ว
กระดาษใช่ไหมนม
กระดาษนมมิ้ว
ไทยบางบางแก้วกระดาษมันบาง
บางแก้วพี่หนูไปมองนมที่อยู่ในแก้วไง
แก้วใส่นมปะบางแก้วอ่ะอ๋อ
บางโอ้บางแก้ว
บางเหรอบางแก้วโอ้